มื้อนี้ก็มาซ้อมตามปกติ สงสัยมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นหยุด เอาไปฟ้อนเจดีย์มื้อเดียว เดี๋ยวสิถ่ายเจดีย์ศรีแวงใหญ่ให้เบิ่งเด้อ ดี งามๆ เลย ใครอยากมาเที่ยวเจดีย์ศรีแวงใหญ่มาเด้อ มาเด้อ งามงามงาม เจดีย์ศรีแวงใหญ่ ข้างล่างมีรูปพระอาจารย์ต่างๆ แล้วก็มีรูป เขาเอิ้นอีหยังล่ะ การทำมาหากินของคนบ้านแวง มีคนมาวาดเด้ คนมาวาดเด้ ศิลป์หลายเติบ ศิลป์หลายเติบ ภายในเจดีย์ ภายในรั้ว ภายในหัวเจดีย์สิมีรูปต่างๆ น่าเบิ่ง น่าเบิ่ง ตัวเจดีย์เองก็งาม เดี๋ยวมื้อนั้นไปฟ้อนได้ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวตอนฟ้อนเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวตอนฟ้อนได้ถ่ายเบิ่ง